มาอีกละเด้อพี่น้องคนบ่หล่อในตาสาวสื่อว่าโพคนมักเมาเอานิทานดอกมาตอน เขียนเป็นก่อนดอกมาเว้าหวังเอามาเพื่อสานต่อบัดนี้ขอเซิญเมบัดนี้ขอเซิญพอหันมาฟัง เรื่องลูกกับพ่อเพิ่นซอกันนั่นแหละเจ้าเอามาเว้าให้ท่านฟังสิมาเว้าให้ท่านฟัง ไปฟังบันบอนจีจาสาเด้อบัดนี้นั่นนะ เสาร์นึงนั้นในระหว่างดอกยามหนาวตามเรื่องเล่าสองผัวเมียและลูกชายความหัดเว้า พอมาถึงยามเช้าลูกมันหนาวเลยว่าว่า ป้า ป้าป้าป้าอืมแม่ยังละลูกเออน่ะน่ะหนาวป้าหำหำหนาวหนาวบ่ลูกเออป้าขันหนาวแล้วพ่อสิพาลงไปดังไฟ เทียงอยู่ตารางปะปะจากนั้นผู้เป็นพ่อก็ลุกแล้วก็หาเอาผ้าขาวม้ามานุ่งมาใส่ ส่งสไนก็บ่ได้ใส่ดอกส่งสลิปพันนะพี่น้องเอ้ยเพราะว่ายุคนั้นนะคงจะโรงงานผลิตเสื้อผ้าก็ยังบ่ทันมีเนาะพี่น้องเนาะมีแน่ก็แต่ผ้าสลงกับผ้าขาวม้าที่ตำเองหั่นล่ะพี่น้องเอ้ย จากนั้นพ่อก็อุ้มเอาลูกแล้วเผาพังดอกลงไปหาเอาพื้นมาดังไฟให้ลูกชายได้พิงสน พิงสองคนนั่งกระดนดอกนั้นแล้วบ่เห็นเมียนั่นดอกตื่นเริ่มสงสัยแม่นไหลตายตั้งแต่คืนแล้วละบ่เท่าอันนี้สิลองขึ้นไปเบิ่งก่อนหนาบัดนี้ เออหอมถ้าพ่ออยู่นี่ก่อนเด้อลูกพ่อสิขึ้นไปเบิ่งแม่ก่อน นี่ขีตะเว้นขึ้นเลยป่านนี้ก็ยังบ่ลุกขึ้นมาหนึ่งเข่าหนึ่งน้ำอยู่
เออไปไปไปรถนะหมดปอนนี่ก็ได้
จากนั้นพ่อก็จังโยกย้ายขึ้นไปเบิ่งผู้นอนหลับพ่อไปเห็นเป็นจุดที่มันเคยคอกพับกับตื่นโตและสู้ตั้ง เป็นย้อนหยังกะย้อนหน้าผู้เมียนั่นนอนหลับไหลผ้าบ่ห่มนั่นแล้วพี่น้องเอ้ย เพราะว่าเมียเรานั้นเป็นคนนอนดิ้นนอนขวางเนาะพี่น้องเอ้ย ขวางไปขวางมาพลิกไปพลิกมาสินมันก็เลยม้วนขึ้นไปกองอยู่ที่แอวเบิดแล้วพี่น้องเอ้ยทรงสลิปก็บ่ได้ใส่เห็นแต่คมข้าวต้มอมกล้วยเห็ดปโลอยู่แล้วบัดนี้เอ้ยพี่น้องเอ้ย ผู้เป็นผัวมาเห็นก็จังเอ็นไข่แล้วก็อดบ่ได้ก็เลย จัดซ้ำเศร้าหายซะเลยแล้วพี่น้องเอ้ยบัดเนี่ยเฮ้อเฮ้อมึงอย่าจื้อ หลังจากลงโทษเมียเรียบร้อยแล้วเราก็จังหยิบเอาผ้าขาวม้าพื้นเก่ามาใส่แล้วก็จังไปข้างหมอเขาไว้ จากนั้นก็จะลงไปพิงไฟเป็นหมู่ลูกชายต่อ ในระหว่างที่มันนั่งพิงไฟอยู่นั่นพี่น้องเอ๋ยผู้เป็นพ่อปัดบ่หำเพิง เฮ็ดให้ตรงผ้าขาวม้าน่ะตกลงดิน เฮ็ดให้ผู้ลูกชายน่ะแนมเห็นคือลูกกับพ่อเนี่ยเพิ่นสินั่งตรงกันเนาะพี่น้องเอ๋ยแต่ว่านั่งอยู่คนละภาคกองไผ่กองไผ่น่ะจะตรงกลางเมื่อลูกชายแนมเห็นก็จังเอ่ยปากถามพ่อขึ้นว่า
ปอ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 
อืมแม่ยังอยู่ในลูกเป็นเป็นยังกองกองเจ้าคือจักเจียกแต่ว่าเว้ยพ่อเป็นผู้ใหญ่เว้ยอ๋ออ๋อแหละแหละเป็นเป็นยังมันมันคือเปียกบาดเนี่ยก็เปียกกันตัวให้พ่ออาบน้ำไหมลูกนี่ก็สร้างทำ
อาบน้ำอาบผมผมจะเอาคือบ่เปียก
ผู้เมียซึ่งนอนพังอยู่เทิงเหือนเมื่อได้ยินได้ฟังลูกกับพ่อเพิ่นเว้ากันบัดนี้มาฮอดบนบันที่พ่อตอบลูกบ่ได้ผู้เป็นแม่ก็นึกอายแทนและพี่น้องเอ๋ยยันอับอายคาขี้หน้าลูกก็จังลุกพุ่นปังจากที่นอนแล้วย่างออกมายืนซื่อกงกันกับที่ลูกชายกับพ่อเพิ่นนั่งเว้ากันอยู่นั่นเองพร้อมกับเปล่งเสียงลงมาใส่ผู้เป็นลูกชายทำทรงคือว่าให้นี่แหละพี่น้องเอ๋ย อื เบิ่ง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 ใส่น้องไม่แสเบิ่งเบิ่งแม่สิพาดกดมันหลายเบิ่งเบิ่งนี่ลูกบ่ดับบดีไปหัดไปเฮียนมาแต่ใสไอ้สองพ่อสแม่แต่ยังน้อยๆนี่นะผู้ลูกชายก็เลยตกใจย่านแม่ตีก็เลยแงนหน้าขึ้นไปเบิ่งเมื่อแงนหน้าขึ้นไปเบิ่งไปเห็นแม่ยืนซื้ออยู่กับปองพอดีพี่น้องเอ๋ยหมอก็เลยสื่นใจขึ้นมาอย่างหลงไหลเพราะเข้าใจว่าตัวเองถือไพ่เหนือกว่าหมอก็เลยจังห้องบอกท่าแม่ไปว่า
มามามาตีโยช่วย
อืมนี่ลูกไปหัดบื้อมาแต่ไสล่ะเนี่ยถ้าเกิดแม่ตีขึ้นมาอีหลีละเสียจังไดล่ะลูกฮะ
ติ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 กะกะกะติและอย่ายัก ติติติเฮาเฮาเฮากะกะสิไปว่าโอสู่หมู่พังคือคือกันและ
อ๋อยังล่ะลูก
คือคือหมู่อ่ะ ติดติดหำอีแม่ และและแล้วบังบังอ่ะโตโตเก่งอยู่กะบ่อะอะเอาอ
เฮ้อเด็กน้อพี่น้องเลยเด็กน้อยเพิ่นยังบ่ฮู้บ่เข้าใจแท้จริงแล้วขี้มูกเมืองได้สิไปอยู่หั่นเฮ้ย แต่นั่นมันก็เป็นเพียงนิทานเนาะพี่น้องเอ้ย แต่ว่าในชีวิตจริงนี่นะผู้เป็นพ่อเป็นแม่เพิ่นก็ระวังอยู่แล้วล่ะเนาะพี่น้องเนาะ ก่อนจะเฮ็ดสิสร้างเอาบักหลาอีนางเพิ่มอีกจักคน ก็คงบ่เอาหัวชนกันก่อนที่ลูกบ่ทันนอนหลับดอกตีเนาะพี่น้องเนาะ เอ๊ะหรือว่ามี มีก็สร้างดอกวะผู้ข้าไปละบ๊ายบาย